Read aloud ครับคุณ
Read around.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Read Aloud ค่ะ เรายังอยู่กับหนังสือดีเล่มนี้ อายุเท่าไรก็รวยได้ถ้าใช้เงินเป็นค่ะ
จะว่าไปแล้วนะคะ เรื่องการควบคุมการใช้เงินนั้น ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าหนักใจของใครหลาย ๆ คนค่ะ
โดยเฉพาะสาวๆทั้งหลายที่ต้องหมดเงินไปกับของสวยๆงามๆ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมที่เราต้องจ่ายไปไม่รู้เท่าไหร่ในแต่ละเดือน
ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงค่ะน้องหนุ่งหนิง เพราะผู้เขียนนะคะเขาได้เผยเคล็ดลับในการควบคุมเงินจากของใกล้ตัวให้เรานำไปใช้จัดระเบียบการเงินค่ะ เงินไม่ได้ทำให้เกิดความคิด แต่การคิดได้ต่างหากที่ทำให้เกิดเงิน วิลเลียม เจ แคมเมรอน อาวุธลับที่ว่านี้มีอยู่ด้วยกัน 3 อย่างค่ะ นั่นก็คือบัตร ATM บัตรเครดิต และสมุดเช็ค มาดูกันที่อาวุธลับแรก บัตร ATM วิธีก็ง่ายๆค่ะ เช่นถ้าคุณต้องการควบคุมเงินที่ใช้ในแต่ละเดือนในรูปแบบเงินสด ไม่ให้เกินเดือนละ 10,000 บาท โดยคุณไม่ต้องจดบันทึก เพียงแค่คุณกำหนดให้ตัวเองกดเงินจากบัตร ATM เดือนละ 4 ครั้ง ทุกเช้าวันจันทร์ ครั้งละ 2,500 บาท แล้วใช้ให้ได้ทั้งสัปดาห์ โดยต้องตั้งใจไว้ว่า เปิดกระเป๋าสตางค์มามีเงินอยู่แค่ไหนก็ให้ใช้เท่านั้น เป็นการสร้างวินัยในการใช้เงินค่ะ
ส่วนอาวุธลับที่ 2 ได้แก่บัตรเครดิตได้ยินแบบนี้แล้ว หลายคนคงค้านอยู่ในใจ แต่อย่าเพิ่งร้อนใจไปค่ะ ผู้เขียนเขาได้บอกไว้ค่ะว่า บัตรเครดิตเป็นการเอาเงินไปใช้ก่อนโดยไม่ต้องจ่ายเงิน ซึ่งการจ่ายเงินเชื่อและการจ่ายเงินช้า เป็นศาสตร์ที่สุดยอดของนักการเงิน นอกจากนี้บัตรเครดิตยังใช้เป็นส่วนลดเวลารับประทานอาหาร หรือส่วนลดในการซื้อสินค้าได้ถูกกว่าใช้เงินสดเสียด้วยซ้ำแต่บัตรเครดิตก็เป็นเหมือนดาบสองคมค่ะ ถ้าไม่ระวังหาเงินมาจ่ายไม่ครบตามจำนวน ส่วนที่เหลือก็จะถูกคิดเป็นดอกเบี้ย ให้ตามใช้กันไม่หวาดไม่ไหว ดังนั้นวิธีการจัดระบบวงจรบัตรเครดิตให้ถูกต้องก็คือ จ่ายเงินให้ตรงเวลาตามที่บัตรเครดิตเรียกเก็บ และจ่ายเต็มจำนวน เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาด้านการเงินที่อาจจะตามมาภายหลังค่ะ ส่วนอาวุธลับตัวสุดท้ายคือสมุดเช็คซึ่งมีไว้ใช้เวลาที่คุณจะไปซื้อทรัพย์สิน หรือที่สำคัญก็คือเรื่องการลงทุน เช่นการซื้อหุ้นหรือหน่วยลงทุน ซึ่งข้อดีของเช็คก็คือ คุณไม่ต้องไปธนาคารบ่อยๆ หรือพกเงินสดทีละมากๆ ซึ่งอาจไม่ปลอดภัย โดยทุกสิ้นเดือนธนาคารก็จะสรุปค่าใช้จ่ายของเรา ส่งมาให้หรือจะตรวจสอบด้วยตนเอง จากต้นขั้วของสมุดเช็คก็ได้ค่ะ และในท้ายบทนะคะ ผู้เขียนก็ยังเขียนเตือนไว้ด้วยค่ะว่า อาวุธลับไม่ได้มีไว้ใช้พร่ำเพรื่อ ไม่เช่นนั้นอาจจะนำภัยมาถึงตัวก็ได้ค่ะ
และผู้เขียนยังบอกเอาไว้อีกด้วยนะคะว่าเวลาไปช้อปปิ้งแล้วเจอสิ่งล่อใจประเภท Midnight Sale ลดกันยกห้างอะไรทำนองนั้น
ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าควักบัตรเครดิตออกมาใช้อย่างเด็ดขาดค่ะ
เพราะวัตถุประสงค์ของอาวุธลับมีไว้เพื่อควบคุมค่าใช้จ่าย ไม่ได้มีไว้เพื่อให้จ่ายสะดวก ดังนั้นจึงไม่ควรใช้จ่ายจนเพลินค่ะ
เมื่อเรารู้จักวิธีจัดระเบียบการใช้เงินแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงการออมเงินกันค่ะ
เมื่อพูดถึงการออมเงินนะคะ หลายคนก็คงจะอิดออด เพราะถือว่าเป็นภาระใหญ่ พอเก็บไปได้สักพักนะคะ ก็อดใจไม่ให้ใช้ได้ยากค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะเราไปรู้จักกับผลิตภัณฑ์การออมเงินภายใต้แนวคิดที่เรียกว่าเงินก้นกระเป๋ากันค่ะ คุณไม่ได้รวยจากเงินที่คุณหาได้ แต่คุณรวยจากเงินที่คุณไม่ได้ใช้ต่างหาก เฮนรี่ ฟอร์ด ในอดีตมีคำกล่าวว่าถ้าอยากจะเก็บเงินก็ให้เอาเงินนั้นไปไว้ให้ไกลมือ หรือแอบซ่อนไว้ไม่ให้ใครเห็น เพราะเงินที่เก็บทีละเล็กละน้อยนั้นจะเป็นเงินก้อนได้ในอนาคต ซึ่งแนวคิดนี้ผู้เขียนเรียกว่าเงินก้นกระเป๋า โดยแนวความคิดในการออมเงินก้นกระเป๋านั้น ก็สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์เงินออมที่เรียกว่าเงินฝากแบบปลอดภาษีค่ะ ที่ผู้ฝากจะต้องฝากทุกเดือน และห้ามถอนตลอดระยะเวลา 2 ปีโดยจำนวนเงินฝากขั้นต่ำของเงินฝากประเภทนี้ก็เริ่มตั้งแต่ 1,000 ถึง 25,000 บาทต่อเดือน หรือเราจะใช้วิธีหักจากยอดบัญชีก็ได้ ซึ่งก็สะดวกสบายดี แถมรัฐก็ไม่เก็บภาษี และเรายังได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าปกติอีกด้วย และเมื่อถึงกำหนดฝากคุณก็จะพบว่าเราเองก็มีเงินก้นกระเป๋ากับเขาด้วยเหมือนกัน คุยกันเรื่องเงินออมไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องหนี้สินบ้างค่ะ ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วนะคะ ก็ถือเป็นเรื่องปกติของคนในปัจจุบันค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็มีด้วยกันหลายรูปแบบนะคะ ทั้งหนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถหนี้นอกระบบหนี้บัตรเครดิต มากน้อยแตกต่างกันออกไปค่ะ
และไหนๆจะเป็นหนี้ทั้งทีนะคะ ก็ไม่ควรตกอยู่ในกับดักของความเป็นหนี้ค่ะ เราควรจะเป็นหนี้อย่างมีสติค่ะ ความสำเร็จเป็นผลมาจากการตัดสินใจที่ดี การตัดสินใจที่ดีเป็นผลมาจากประสบการณ์ ประสบการณ์เป็นผลมาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาด แอนโทนี โรบินส์ ผู้เขียนยืนยันว่าถ้าจำเป็นจะต้องเป็นหนี้ก็ขอให้เป็นหนี้กับธนาคารดีที่สุดค่ะ โดยเฉพาะธนาคารที่มีระบบการปล่อยสินเชื่อที่เข้มงวด ซึ่งเคล็ดลับการพิจารณาว่าหนี้อะไรที่เราควรก่อ ก็แบ่งระดับความสำคัญได้ดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่งควรเป็นหนี้ซื้อบ้าน เพราะบ้านเป็นหนึ่งในปัจจัย4ที่สำคัญ และถ้าเลือกทำเลดีๆ บ้านก็จะเพิ่มมูลค่าตามระยะเวลาคือระหว่างที่ยอดหนี้เริ่มลดจากการผ่อน ราคาบ้านกลับเพิ่มสูงขึ้น รองลงมาคือหนี้เพื่อการศึกษา โดยไม่ใช่เพียงเป้าหมายให้ได้ใบปริญญามากอด แต่เพื่อศึกษาในสิ่งที่เราสนใจค้นคว้าหาความรู้ โดยอาจเป็นเรื่องที่เราสนใจเฉพาะทาง เช่น การออกแบบผลิตภัณฑ์ การวางแผนการตลาด หรือแม้แต่การทำขนมขายก็น่าสนใจค่ะ
และนี่ก็คือสาระดีๆจากหนังสือเล่มนี้นะคะที่เราหยิบนำมาฝากคุณผู้ชมเพื่อที่จะได้นำไปใช้เป็นแนวทางในการจัดการด้านการเงินของคุณนะคะเพื่ออนาคตที่สดใสทางการเงินค่ะ
และวันนี้นะคะ เวลาของ Read Aloud ก็หมดลงแล้วค่ะ พบกับสาระดีๆจากโลกหนังสือได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ